โอมพญาแมงปู้คำงามเหลือล้นปอต๋าในโลก๋าโลกใต้ เงินคำได้ไหลนอง ตั้งข้าวของกูปองเหลือล้น หื้อป๋ากั๋นค้นขนมา มนุสสาโลกหล้าจุมปูปากั๋นหุม ใฝ่ลักเล็งดูตนตั๋วกูพญาแมงปู้คำ กั๋นกูสวดมนต์กำใด ใผอยู่ไหนก็บ่ได้ หื้อกายเกิดเป็นเงาใบ้ มาก้มหัวขาบไหว้นบยำกู โอมพญาแมงปู้คำบินซะสู่อยู่บนเวหน คนทั้งหลายต่างร่ำลือตนกูแต๊เนอ ต่างปากั๋นพร่ำเพ้อใฝ่หากู ทั้งหมู่เจ้าพระยาไพร่ฟ้า ทั้งเสนากล้าอำมาตย์ ทั้งหมู่ประชาราษฎร์ชาวเมือง ต่างนันเนืองแซ่ซ้อน ฮักขิงค้อนหากู ปากั๋นมาจมจูอยู่ใก้ มาเป็นข้าใช้ต๋นกูติดกูพญาแมงภู่คำแต๊เนอ มาเนอ เออฮัก โอมสวาหุมติด